สวัสดีทักทายยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเก็บถ่านเนาะค่ะเนาะ สิพามาเบิ่งอัน ถ่านของเฮาค่ะพี่น้อง เฮาเผาเตาหลุมเด้อค่ะเด้อ เผาไว้หลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง ค่าตั้งแต่ฝนตกอยู่อั่นบ่ได้เปิดจักเทื่อพี่น้องก็เลยว่าสิมาเปิดมื้อนี้ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด บ่แม่นน้ำลักเข้าบ่แห้งเอาติพี่น้อง สิงามบ่คือเก่าบ่ เปิดแล้วค่ะพี่น้องคะเปิดแล้ว งามคือเก่าค่ะพี่น้อง งามคือเก่าค่ะ เออฝนเข้าบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง ว่าแม่นฝนเปียกเบิดแล้ว ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ถ้าแม่น ถ้าแม่นมันไหม้หมดนี่ก็สิได้หลายถุงเติบ ก็สิประมาณเตาหนึ่งก็สิได้ จัก สิบกว่าถุงอยู่ค่ะพี่น้อง ถุงใหญ่ ถุงใหญ่เฮาเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณสิบกว่าถุงอยู่ งามคักอยู่ค่ะพี่น้องมันเป็นโคน เป็นไม้ปานกลางเนาะค่ะเนาะ ไม้ปานกลางค่ะทางหน้าก็กินอยู่ค่ะ ทางหน้าก็กินอยู่ค่ะแต่ว่าก็ถือว่าบ่กินหลายเนาะค่ะเนาะ ภาพรวมแล้วก็ถือว่างามค่ะพี่น้อง ย้านฝนตกอีกเนาะค่ะก็เลยอั่น มาอั่นเอาอั่น ถ่านขึ้นเตาค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนี่น้ำท่วมเบิดพี่น้อง บ่ยังได้หว่านฮอดข้าว คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ